สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ 36 วันแล้วนะครับ วันนี้มาเก็บไข่กันดีกว่า ไหนขอทางหน่อยสิ ทำไมเกะกะจังเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไหน หลบสิ หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแล้ว เก้าแล้ว 10 11 12 13 13 ฟองแล้ว เอ้ย น้องจะไข่เหรอ 14 15 โอ้ย 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ว้าว 24 แล้วครับ ขอไปหน่อยนะ 24 แล้ว 25 26 27 อุ้ย ฟองนี้สีขาว 28 29 30 31 32 33 34 34 แล้ว 34 แล้ว 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 โอ้ย 58 59 60 61 ไหนดูซิ มีหรือเปล่า 62 63 63 แล้วนะครับ 63 แล้ว แป๊บหนึ่งนะ 63 แล้ว 64 โอ้ ลูกใหญ่ 65 66 67 67 แล้ว 68 69 70 70 แล้วครับ 71 72 73 73 แล้ว นี่ขอดูใต้ถุนหน่อย แอบไข่ไว้ข้างล่าง ข้างใต้หรือเปล่า 73 แป๊บหนึ่งนะครับ มีไข่ไว้ข้างล่างหนึ่งฟอง ตรงนี้ เขาชอบแอบไข่ตรงนี้ แล้วผมก็ต้องมุดทุกวันเลย ไหน ขอทางหน่อย นี่ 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 แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย วันนี้ได้ 74 ฟองครับผม